เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้สนับสนุนการจัดรถรับส่ง คณะครูและนักเรียน จากโรงเรียนบ้านลำพุก และโรงเรียนบ้านตาวเตียว ประชารัฐอนุกูล เข้าร่วมกิจกรรมโครงการวัคซีนป้องกันเด็กจมน้ำคำบนตาเบา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหวาน ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมดังกล่าวมุ่งส่งเสริมทักษะการเอาตัวรอดในน้ำ และสร้างความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยทางน้ำให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ ลดความเสี่ยง และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและชุมชน ถือเป็นการปลูกฝังพื้นฐานการเรียนรู้ที่สำคัญต่อชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังคงยึดมั่นในการสนับสนุนกิจกรรมเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการศึกษา ความปลอดภัย และคุณภาพชีวิต อันสอดคล้องกับเจตนารมณ์ กองทัพไทย เพื่อประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่